สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องหน่วยที่3นะคะ เราขึ้นหน่วยที่ 3 กันแล้ว ทำแบบทดสอบกันหรือยังเอ่ย ส่งหรือยังนะคะหน่วยที่ 3 เรื่องของแรงในชีวิตประจำวัน บทที่ 1 ที่เราจะเรียนนะคะ เรื่องของแรงลัพธ์นะคะ แรงลัพธ์คืออะไรนะคะ แรงลัพธ์คืออะไรนะคะ แรงลัพธ์คือผลรวมของแรงตั้งแต่สองแรงขึ้นไปที่กระทำการต่อวัตถุเดียวกัน และมีผลทำให้วัตถุชิ้นนั้นเคลื่อนที่ไปตามแรงของผลลัพธ์นะคะ ในกิจกรรมของเราในชีวิตประจำวันเนี่ยมีกิจกรรมหลายกิจกรรมที่เราต้องออกแรงกระทำต่อวัตถุ เช่น เปิดปิดประตู การหยิบของ การยกกล่อง การยกลัง การตีปิงปอง การดึงเชือกนะคะ ล้วนแต่เป็นการ ออกแรงทั้งสิ้นนะคะ แรงลัพธ์เนี่ยคือผลรวมของแรงตั้งแต่สองแรงขึ้นไป ที่กระทำต่อวัตถุเดียวกันและทำให้วัตถุชิ้นนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงไปตามผลของแรงลัพธ์นะคะ เห็นรถคันนี้ไหมคะ รถคันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ อาจจะเป็นรถเสียยางเบนหรืออะไรก็ไม่รู้ หรือน้ำมันหมดก็ได้นะคะ สีเขียวคันนี้มีผู้ชายสองคนมาเข็นกันหน้าดำคล้ำเครียดเลยนะคะ มาเข็นรถคันนี้มีแรงสองแรงนะคะ แรงของผู้ชายคนที่หนึ่งเสื้ออันนี้สีเขียวเขียวอ่อนๆหน่อยออกไปฟ้าๆนะคะ แล้วอีกคนนึงเขียวเข้มๆนะคะ แขนเขียวเข้มๆหน่อยนะคะ เข็นรถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แรงลัพธ์เท่ากับการ ผลรวมของแรงสองแรงขึ้นไปนะคะ นั่นคือแรงลัพธ์มาดูต่อ การเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุ นะคะ การเขียนแผนภาพเพื่อสื่อให้คนอื่นเข้าใจในลักษณะของแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ เขียนหัวลูกศรแสดงทิศทางนะคะ แรงไปทางไหนเขียนทิศทางไปทางนั้น เขียนความยาวของลูกศรนะคะ แสดงค่าหรือขนาดของแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ หัวลูกศรชี้ไปทางขวา นะคะ หัวลูกศรชี้ไปทางขวาแสดงว่าวัตถุชิ้นนั้นเคลื่อนที่ไปทางขวา ใช้แรงน้อยนะคะ หัวลูกศรเคลื่อนที่ไปทางขวา ลูกศรมีหางที่ยาวแสดงว่าใช้แรงมากนะคะ ผลของแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้น 3 กรณีมีดังนี้นะคะ แรงลัพธ์มีได้ 3 รูปแบบ ย้อนกลับมาที่คำว่าแรงนิดหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ครูข้ามไปนิดหนึ่ง แรงคืออะไร แรงหมายถึงการกระทำที่ทำให้วัตถุเนี่ยหยุดนิ่ง จากวัตถุหยุดนิ่งเกิดการเคลื่อนที่ วัตถุที่เคลื่อนที่อยู่เกิดการหยุดนิ่ง หรือวัตถุที่เคลื่อนที่อยู่เคลื่อนที่เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือไปเปลี่ยนทิศทางของวัตถุชิ้นนั้น ออกแรงกระทำต่อวัตถุชิ้นนั้นนะคะ หลายแรงนะคะ หรือแรงเดียวตั้งแต่สองแรงขึ้นไปเราเรียกว่าแรงลัพธ์ แรงคืออะไรคือแรง สิ่งที่ไปกระทำให้วัตถุชิ้นนั้นเกิดการเคลื่อนที่นะคะ ทีนี้มาดูต่อผลของแรงลัพธ์เกิดขึ้นได้ 3 กรณีดังนี้ แรงสองแรงเกิดขึ้นไปทิศทางเดียวกันนะคะ แรงสองแรงขึ้นไปมีทิศทางเดียวกันมากระทำต่อวัตถุเดียวกัน ถ้าค่าของแรงลัพธ์ จะเท่ากับผลรวมของแรงทั้งหมดนะคะ และแรงลัพธ์จะมีทิศทางเดียวกับวัตถุที่มากระทำนะคะ งงใช่ไหมคะ งงนะคะ มีภาพให้ดูนะคะ ถ้านักเรียนฟังข้อความนักเรียนจะรู้สึกว่างง แรงสองแรงขึ้นไป มีทิศทางเดียวกัน มากระทำต่อวัตถุชิ้นเดียวกัน ค่าของแรงลัพธ์จะเท่ากับผลรวมของแรงทั้งหมด และแรงลัพธ์จะมีทิศทางเดียวกับแรงที่มากระทำ เด็กผู้ชายเสื้อสีม่วงกับเสื้อสีเหลืองนี้ออกแรง นะคะผลักตู้ใบนี้ให้เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน คืออยากให้ตู้เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ แรงที่หนึ่ง คนเสื้อเหลืองออกแรงสมมุติว่า2นิวตัน คนที่2ออกแรง1นิวตัน เอาแรงที่1บวกกับแรงที่2กลายเป็น3นิวตัน ไอ้ค่าของแรงครูสมมุติขึ้นมานะคะ ให้มองเห็นภาพ เห็นไหม หัวลูกศรของคนเสื้อสีเหลืองยาวกว่านะคะ เสื้อสีม่วงสั้นกว่า เอาเสื้อสี เหลืองบวกกับเสื้อสีม่วงได้เป็นแรงลัพธ์ พอจะเข้าใจขึ้นไหมคะ พอจะเข้าใจขึ้นไหม วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวามือนะคะ ต่อนะคะ ประเภทที่สอง แรงสองแรงที่มีขนาดไม่เท่ากัน มีทิศทางตรงกันข้าม มากระทำต่อวัตถุชิ้นเดียวกัน แรงลัพธ์จะได้จากการหักล้างของแรงสองแรงบางส่วน โดยแรงลัพธ์จะมีทิศทางเดียวกับค่าของแรงที่มีค่ามากกว่า เป็นยังไงอีกล่ะ ฟังแล้วงงๆจังเลย ดูภาพนะคะ ทีนี้ชายเสื้อเหลืองกับชายเสื้อม่วงแบ่งฝั่งกันละ มาอยู่ฝั่งเดียวกันละ เมื่อกี้ ชายเสื้อเหลืองเนี่ยออกแรง2นิวตัน ชายเสื้อ ม่วงออกแรง1นิวตัน แรงที่1ออก2นิวตัน แรงที่2ออก1นิวตัน มันสวนทางกันนักเรียนเห็นไหมคะ มันสวนทางกัน ไปทางซ้ายกับไปทางขวา ทำยังไงคะ เอามาหักลบกัน เหลือเท่าไหร่ นั่นคือค่าของแรงลัพธ์ หัวลูกศรชี้ไปทางไหนล่ะ หัวลูกศรของแรงลัพธ์ชี้ไปทางไหน ชี้ไปฝั่งแรงที่เหลือ แรงที่1ออกมากกว่าเอา2มาลบ1ยังเหลือใช่ไหมคะ1ยังเหลือ หัวลูกศรก็ชี้ไปฝั่งที่ เหลือนะคะ ชี้ไปตามแรงที่ฝั่งออกแรงมากกว่าต้องการ นักเรียนนึกภาพสิ เราตัวเล็กเพื่อนตัวใหญ่ช่วยกันผลักโต๊ะคนละฝั่งกัน ให้ไปตามในทิศที่ต้องการ โต๊ะตัวนั้นจะไปตามทิศคนไหน ก็ต้องไปตามใจ คนที่ออกแรงมากกว่าหรือตัวโตมากกว่านั่นเองนะคะประเภทที่2ทีนี้มาดูประเภทที่3แรงสองแรงที่มีขนาดเท่ากัน มีทิศทางตรงข้ามกันมากระทำต่อวัตถุเดียวกัน จะหักล้างกันจนหมดและแรงลัพธ์จะมีค่าเป็นศูนย์วัตถุชิ้นนั้นจะหยุดนิ่งไม่เคลื่อนที่ มาดูภาพกันนะคะ ทีนี้ชายเสื้อเหลืองกับชายเสื้อม่วงเนี่ย เคลื่อนตู้อีกเหมือนกันออกแรงเป็นไงคะ ออกแรงกันชายเสื้อเหลืองก็ออกแรงสมมติว่า2นิวตันชายเสื้อออกแรง2นิวตันเอา1กับ2แรงของคนที่1กับคนที่2มาทำยังไงกันคะ มาหักลบกันเป็นยังไงคะเท่ากับ0วัตถุชิ้นนั้นเคลื่อนที่ไหม ไม่เคลื่อนที่มันก็หยุดนิ่งนั่นเองนะคะมาดูต่อ การวัดแรงที่มากระทำต่อวัตถุ ใช้เครื่องชั่งที่ใช้วัดก็คือ เครื่องชั่งสปริงวัดค่าของแรงมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะมีหน่วยเป็นนิวตันคำว่านิวตันมาจากไหนมาจากชื่อนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นเรื่องนี้ก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันผู้ทำการศึกษาเรื่องของแรงแล้วก็ผู้ ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะ ต่อนี่ไงเครื่องชั่งสปริงนะคะนี่คือลักษณะของเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนนะคะเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนเอาวัตถุมาแขวนตรงนี้ค่ะตาชั่งสปริงก็จะ หย่อนลงมานะคะตัวจาชั่งสปริงก็จะบอกค่าน้ำหนักของวัตถุที่นั้น นะคะ ประโยชน์ของแรงลัพธ์เอาไว้ทำอะไร การคมนาคมในสมัยก่อนนะคะใช้วัวในการลากเกวียนนะคะใช้แขวนกระถางนะคะเส้นลวด3เส้นช่วยยึดกระถางเอาไว้ทำให้เกิดความสมดุลนั่นเองนี่คือประโยชน์ของแรงลัพธ์นะคะ พอจะจำได้ไหมพอจะทำได้เข้าใจไหมคะแรงลัพธ์คืออะไรแรงคืออะไรแรงคือสิ่งที่เราออกแรงกระทำต่อวัตถุให้วัตถุชิ้นนั้นเกิดการเคลื่อนที่วัตถุชิ้นนั้นกำลังเคลื่อนที่อยู่ไปดึงให้วัตถุชิ้นนั้นหรือไปผลักหรือไป ไปหยุดมันวัตถุชิ้นนั้นเกิดการหยุดเกิดการเปลี่ยนทิศทางนะคะหรือว่าเคลื่อนที่เร็วมากยิ่งขึ้นเราเรียกมันว่าแรงและแรงลัพธ์คืออะไรล่ะแรงลัพธ์คือผลรวมของแรงตั้งแต่2แรงขึ้นไปนะคะถ้าคนทุกคน2คนช่วยกันหามโต๊ะนะคะเพื่อจะเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเราเรียกว่าผลรวมของแรงการเคลื่อนที่ของวัตถุชิ้นนั้นเราเรียกว่าแรงลัพธ์นะคะ หรือเคลื่อนที่ในทิศทางสวนทางกันแรงลัพธ์ก็แรงก็จะเกิดการหักล้างกันส่วนที่เหลือนะคะฝั่งที่ออกแรงมากกว่ามีส่วนที่เหลืออยู่มีออกแรงไป5ฝั่งหนึ่งออกแรง5ฝั่งหนึ่งออกแรง3นะคะ หักลบกัน มีอยู่5หักลบออกเสีย3เหลือ2แบบนี้นะคะแรงลัพธ์ก็เท่ากับ2หรือผลักไปทางเดียวกันฉันมีอยู่3เธอมีอยู่3เจ้ากันผลักนะคะไปในทิศทางเดียวกันก็เป็นการรวมแรงกันนั่นเองนะคะหรือออกเท่ากัน3 3นะคะแล้วผลักในทิศทางตรงกันข้ามกันนะคะฉันก็อยากให้ไปในทิศทางที่ฉันต้องการเธอก็อยากให้ไปในทิศทางที่เธอต้องการโดยออกแรงเท่ากันวัตถุชิ้นนั้นก็จะหยุดนิ่งไม่เกิดการเคลื่อนที่นะคะนั่นคือลักษณะของแรงลัพธ์ประโยชน์ของแรงลัพธ์ก็คือใช้ในการคมนาคมนะคะสมัยก่อนนะคะไม่มีรถไม่มียานพาหนะก็ใช้วัวในการลากเกวียนขนสิ่งของต่างๆหรือการเคลื่อนที่นะคะใช้ในการแขวนกระถางต้นไม้ นะคะ มีวิดีโอให้ดู1ตัวนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอแล้วก็เรื่องของแรงลัพธ์นะคะสำหรับ เรื่องนี้เดี๋ยวคุณครูจะแนบในงานไปให้นะคะสำหรับงานในชั้นเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ